สบายดีป้าลุง
สบายดีพี่น้องมาสุขุสุคนเอานะไม่อ่อยลูกนะ
ได้สิโจ
ยาแหละพี่น้องไอ้โรคควบอ้วนนะเศร้าแหละยาก็บ่กินแล้ว
เศร้าแล้วบ่
เศร้าแล้วบ่
เศร้า
มาใส่แล้ว
กินละ
เศร้า ยาแล้วเนาะเศร้าแล้วเนาะ
ยาหั่นแหละหมู่เฮาน่ะซื้อมา กินแล้วผัวน่ะบ่ได้ให้กิน ผัวย้านเมียตายแล้วบ่ให้เมียกินแล้วซื้อต่อนำหมู่
เออ
ค่าสอกค่าส่งบ่ได้ไล่เอาแต่ค่ายาหั่นมันเว้าค่ะ
อะไรของมันซื้อ
ก็สิไปพันหนึ่งดอกบ่ได้หลาย
มันซื้ออะไร
ค่าส่ง ยังบ่ทันได้จ่ายเงินเฮาบ่มีเงินยังบ่ได้จ่ายเงินเว้าพื้นยาลดความอ้วนน่ะก็ได้
มึงสิไปไส สิไปไส
ไปปั๊มกระแจถามหลายลูกมันสิเห็น
ซื้อขนมมาให้แม่นี่แล้วจะเอาเงินให้ดอก มึงซื้อก่อนรถ เล่เล่เล่ทอง13,000น่ะ
เศร้าแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ยอย่าลิ้น
บ่ลดบ่หยังละ
กินบ่อย
แต่
เอาเพชรได้อันนี้เอาแล้วหมอนี่มันบ่แม่นกะปิได้ลูกอีหยัง
แล้วอ้นแล้วมาเล่นน้ำเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเอากกมันนะมาให้ปลูก
บ่บ่
เอาคือเหี่ยวอะ
เดือ
กกหยังกกมันตะกบ
เดือ
ก็มักเดือ
เฮ็ดหยังมึงเดือหยังน่ะเดือเวียด
อันเด้มักเดืออันนั้นเด้ ก็มักเดืออันนั้น เบี้ยของต้นอันพุทธวันนั่นเด้
เห็นไปจับจานให้เอื้อยนะ
เดืออีหยังค่ะ แป๊บเดียวนึงมันใหญ่นึกว่าท่วมเพื่อนละ กินเถอะดอกมันมักอยู่ลูกชิ้นแต่เผลอแต่ว่าซื้อลูกชิ้นเป็นทงๆนะมาให้กินพอบ่กินเด้ออ้นคันลูกชิ้นอันอยู่ในเพอนี่หั่นโอ้ยเอาไว้ให้
จับเอา
บอลกินแหน่
บ่
บอน สิคีบออกไว้เผื่อเด็ก
บ่โกโต้
ๆย่านกินบ่หมดดอก
บ่โกโต้
ของเงินเฮงได้ไหม ซื้อของ
หมดละบ่มี
โอ้ย20-30 พันนึงเครื่อง
ซื้อแพงเพิดหมดละ
ถึกหลายปานใด
ของยังเขาตื้มใส่
ถึง5,400
กี่แสน
เหลือเงิน 3,000ปะเหลือ
เนาะเออ
เบิดเท่าไหร่ฮะ
300,000ปลายหมด60,000
โอ้ เขาเบิดแสนปลายจ้าเฮ็ดลูก เบิ่งแมวให้
กูนี่นะโง่นี่นะ
โง่อะ
โง่แล้ว บ่โง่ได้อดได้สะ
เอามาพี่น้อง
ได้สะ ลักหาไปเจอลักหากับลักเก็ตไปทางไหนโง่เขา หายเมื่อวาน
เออจะบอกข่อยนะ บอกข่อยซื้อ27ซื้อ29 28ไปซื้อ
อยากยากเนาะเงินเหือบ่ออก
อืม
ว่าพื้นว่าคันบ่ดวงอะไรบ่ได้ว่ะ
แม่น
เงินเหือบ่ออกยากคันว่าเออเฮ็ดใช้แรงงานเฮ็ดนี่แม่นได้แล้วล่ะเงิน
มึงได้ยังอ่ะ เอาเอาพี่เอา
กะปิกะปิ
เอาเอา
เออ
จะโทษดู
มันมาแต่ผู้เดียวมานี่บ่แม่นแต่ผู้นี้สองสามผุน สี่ห้าตัวซับ ซื้อน้ำซื้อกองซับ
หาเงินเฮงอ่ะ 5,000นะแม่ ตั้งบ่เฮงเลย
อืม นอนอ
5,000นะแม่ขนมถุงหนึ่งโอ้เหียบ่ได้
เศร้ารถล่ะ
อย่าลิ้นนะลูกไอ้กินแล้วกินอิ่มนะย่านนะมันต้องลิ้นนะมันเปื้อนนะ
เอา เอายัง
เอาแล้ว
กินยัง มามือกระแดงยังมาบ้ายปุ๊บเลยนะ
อิ่มแล้วย่า
มาพี่มามาพี่มา
อย่าลิ้น
มาพี่มา มาพี่
เอายัง ยังไม่เคย
มึงจะไปหมู่มาอย่างเลยไปนั่งตัวบุญ
ไป
มาแม่บุญไป
ไป ไปไป
มาพี่ลูกมาพี่มาพี่
ไปหาแม่มันไป
ปิดอันนี้
ลมเด้อลมเด้ออย่าเล็กลมเด้อลมเด้อ
มาพี่ มาพี่ลูกมาพี่มาพี่มา มาพี่ ฮะ
มันนั่งเนี่ยมันนั่งเธอก็นั่งแล้ว
มึงได้ยินว่าแม่มึงเอิ้นไปกู มึงหาแม่ เออไป
ยิบนะเธอ
เอ้ยไปเลย
ฮะ มันบ่ได้ยากนะลูกเฮา โซ่
มาลังโตกะแม่ไปบุ แบะ แบะแบะมาหน่อยบางโตกะจือแบะแบะ จุย
โอ้ อย่าลิ้นอย่าลิ้น
กินไหมกินไหมฮะ อะไรฮะ
เป่าลิ้นอย่ามาพี่รอดนะ
ให้ลูกไว้เออให้ลูก
มีแต่คนเล่นบัด
บ่กินพัดลิ้น
มีแต่คนเล่นมันเอ้า แล้วก็บ่อดพร้อม
อืม
เราคือพอเซียวลี่พอเซียวพอเซียวลี่มึงฮะเราให้ลูกเราหลักกินไก่เรา หลักยังวะ
ซื้อมาทาโดนเด้อครีมหนามือให้สิออกไวกว่านี่เป็นสิวละลาย ผ่านในเดียว
มันเป็นส่วนร้านอยากตุ่มอีกคน
อืม
ตุ่ม
จักตุ่มมีจังกระตูดกระติด
เปรียบเทียบขนาดตุ้ยตุ้ยไอ้คนเราอยากไปตุ่มมันเป็นหนามันเกลี้ยงแล้วมันหยกมันทาครีมนะ
ตุ่มแล้วก็เป็นแป้ว
รู้สึกได้ของมันเกลี้ยงได้หนา
ไอ้จ้อยเหรอ
เออบอกจอยฮะนะ
ว่าจะล้างใส่บ่
ไปขาดกินไก่อัน โอ้คนเรื่อง เราหาย ไอ้ขาไก่กู้อ่ะผลมาแต่ไปลินเด้เพิ่นไปกินไก่บ้านผู้สาวมาลูกราคาไก่เรื่อย
คนละครึ่งเม็ด
ฮะ
แล้วเพิ่งไป
เออคือจะบ่ได้ไปแล้วเนาะขุดจิหล่อนี่เนาะ
เอาบ่ายโมงบ่ทันโหเดี๋ยวนี้กะเอามายืมก่อนนะ
จักโมงว่าเดี๋ยวนี้
เงินอยู่เฮือนปุ๊
ไปหาหมอเฮ็ดหาขุดจิหล่อ
โอ้ขอบคุณมากไปแม่นไป เออโทรบอกเมียมึงหน่อยดิ
มีเอาโทรศัพท์ไปมีเน็ตบ่เมียเรา ให้โอ๊ตได้โทรเบอร์
กินน้ำก่อน
อืมไม่บริยากนะ
น้ำล้นได้สู
มัน
เบิดระบมกหน่อไม้นะบ่
หมดแล้ว
ก็ยังบ่ได้กินเลย
กินเข้าไปดู
เฮ็ดอีกเด้หน่อไม้ยังหนอหนึ่งค่ะพอดีแล้วนะ
บ่นะขี้คร้านนะ
เอาหมดแล้วไปแกงเลยค่ะ
แกงอยู่เสยยัง
ยังนอหนึ่งค่ะ
เออ
แกงซะมันชื่อเอา
บอก
เออมันไปเอายองสะหกโห บักบอลนี่ย่างไปตัดเอานะ แกะแม่เหม็นหัวนี่
เออนะ
ผู้แกะข้างก้อนไม้ผู้เด้อหมองงัวควายเขาบ่ได้นะ
นี่แหละเจาะวางคอนไม้โลด
แกะให้เอื้อยนี่
จะไปเอาสบาย
ดูได้
นี่แกะนี่มาแกะอีกไปแกะหัวนะ
มีบ่คอน
ตัดไม้นะ
คอนตีมีบ่วะ
นี่ก็จักอยู่ใส่ตะคามตาอยู่แล้วของตีเห็นอยู่
มา
ถอดนะเห็นไอ้หน้าเราเห็ดน่ะดึงถอด
เออถอดออกเลยได้
บอกยันว่าตอกเล็กตอกตะปู
บ่ ไอ้ข้างที่มึงห่วง
ถอดแบบไรอ้นใครบอกนะ บอกแกะมันสิถอดได้
โอน โทรมีเอาซื้อคอมมาแน่น้ำก้อนพร้อม
โทษนะมันออกไปมันมีสัญญาณ
บอกโทรเบอร์
เบอร์ตู้บ่เบอร์มันค่ะ
อ่ะเจ้าโทรเมื่อกี้ไปเบอร์ได้ค่ะ
เบอร์อีแม่ กันโทรเขาเครื่องอีแม่
กินมาน้ำ
กินน่ะแล้วว้าว
โอเค
ลูกก็กินเพิ่ม
นี่ก็สิบ่หมดละ
โอ้โอ้หมดแดงพายหมดแดงพายบักเป๊กมาแม่แม่
แม่ไปเอาลานมา
แม่แม่
มามาหมดช้องอ่ะทำบักโมกเมฆอ่ะ เช้ากินแล้วพี่น้องจ้า ยังประมาณนั้น3-4มื้อแหละ กล่องหนึ่งนะ จังสิหมด อีกกล่องหนึ่งอ้นยังพันได้แกะอ้นสิคืนเขา คืนหมู่ เพราะว่าเหล้ากินนะมันลงแล้วล่ะปะนี่แหละ จ่อยแล้ว ผัวเราบ่อยากให้กิน เพราะว่ามันมีอาการแบบ ต่อร่างกายนั่นแหละ คืออ้นจมนั่นแหละคืออ้นเว้าเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยวินหัววินหัวผัวเราก็บ่กินก็เลยว่าเอ้า ขายให้มึงต่อเรื่องลงให้มันลงอีหลีเพิ่นว่า คันมันมึงเฮ็ดได้นะมันลงแต่ว่ามันก็สิมีอัน
เดี๋ยวนะ
วินหัววินหยังแน่ว่ะ มีแต่สิจ่าย ได้เงินเดือนแหละจึงมาให้เองเนาะหมู่น่ะขายให้ แล้วได้เงินสิจ่ายเพิ่นแต่สิคืนเพิ่นไปกล่องหนึ่งอีกกล่องหนึ่งแหละ
กูโต
สิจ่ายเงินให้เขา
น้ำมาบ่เห็นมันน้ำมาไปสอกกิน
เอาโตตั้งดื้อ
มันนะ หาน้ำแต่มันก็บ่เห็นแท้ๆเอาไป กินจอกกินอยู่พวก ไป จอกเปื้อนนะนะ
เอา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  เอาแล่นเข้าป่าเลย
จอกเปื้อน
หางัวมาแล้วงัวมาแล้วผู้เช็ดเช็ดงัวมาแล้วผู้ มันจะหายฮะ
น้องก็จะหายมัน
โอ้นให้แน่ฮะอ้นให้เขาห่มให้แน่
มันคือบ่ฮักมันโลดหน่อมันโลด ฮักโลดหน่อนะ
โอ้ยเฮาจนเมื่อยฮักเลยอ้นเลย เอาเอาเอา
โอ้ยคือแท้ๆยวงกระเทิงเยอะ
อืม
เอ้ย
ให้แน่ให้แน่
จังแม่นคือค่ะ ลุกขึ้น
อืม
ลุกเดี๋ยวนี้
มันเห็ดเอามันเห็ดเอา
โอ้หมอนี่
มันก็ฮู้แล้วว่ามันเห็ดเอา
น่ะ
ให้แน่
ฝ่ามือจังน้อยนะ
แม่จะจับมึงดูค่ะ ไข่บ่
เบิ่งเบิ่งกูบายบ่กูฮู้รถคนไทย
ฮะ
ธรรมดา
ง่อนมันคือง่อน ง่วงคือง่อนเลย
ฮ้อนแขกแดดแดดไปแดดมาก็ฮ้อนแล้ววะ
จนเหี่ยนตัวน่ะเอาไปโปะเอาไปปลูกใหม่นี่กัน
โหจะพักผ่อนนะเห็นว่ากันนะ เอาตัว
กูอย่าไปมาดึงงอกูเด้อ ถือข้ามือเด้อ
ก็รีออก
ถือข้ามือบ่คือถือเลขนะ
รีบใบมาดิ ยังไม่
รีใบมันสิเอาใบ
โอ้ยเดี๋ยวโอ้บนห่อทาง เอาล่างมัดเมียน เพื่อนนะกะ ก็บ้าไงงามใช่ใบบางยาว
โทรดูหาให้ตุ้ยนะ แม่เฒ่าจีดแม่เฒ่าจีด
มีเน็ต มันมีเน็ตมีเน็ต
เบอร์โทรเบอร์
ดังไพ่ไหม
บ่จักเบอร์มัน
เออหมอไฟฟ้ามีอยู่
โอ้อยู่น้ำกันละละเนาะ
เออ ขออีกแน่
บ่จักเบอร์ เออหมอไฟฟ้าบอลเขียวกินลูกแป้วให้ป้าแน่
ก็ได้เอามาเลย
เพื่อเอามา
เมื่อคืนนี่ดิ
เพื่อนผู้ถาวันผู้ใด
บอกเออ
เมื่อคืนเขา ดังเตาเดี๋ยวคืนเนี่ย
บอก
เขา
ไปเอาอยู่พุ่นเด้อให้ป้าเด้อ เขียวกินลูกเขียวกิน
โอ้ไม่เท่าน้อยบ่
เออ
เออแม่สิ เอาอัน ส้มมากอะนะมะม่วงหาวมะนาวโหมาให้แม่นำเด้อ แม่สิโทรหาแม่เฒ่าน้อยบอกให้แม่เฒ่าน้อยเอาให้
อืมโทรเลย
ไปเห็นทางนอกทางก็อันทางก็ก็กล้วยก็อ้อยเห็นเงาหนึ่งแบบ
ไม่
กำลังงามอยู่
แม่
ก็เอาไปจากนี่แล้ว
มันเหียนแล้วเดี๋ยวนี้นั่น
ในนอกในใดบ่แม่นใน
เออข่อยก็บอกเหม็นจัดการแล้วเหียนว่าแล้ว
หันขี้ข้านย่างมาเอา
ไปเบิ่งลูกก็ป้า
ย่างมาเอาค่ะมันก็แห้งแตกแห้งงามแต่ว่า แต่กี้ก็ก้อเดียวแล้วมันแตกแล้วมั้งค่ะ
ทำบ่หญ้าแฮหมูบ่หัดมันแห้งสิงามมันค่าหญ้าแฮหมูคนคนกูถอนถิ่มด้วยกูถอนออกได้แน่นอน ถอนหญ้าอยู่เฮือนนั่น
บอกเหม็นว่า
ก็
โอเคแหละพี่น้องไอ้คลิปนี่
สิดึงเศร้าเศร้าเศร้าพอแล้วมันปง
อยู่เฮือนนั่นก็เฮานี่
พอกันคลิปหน้าพี่น้อง
ลำมา
บาย
เออแต่เก่าก็สิอึดบ่ใบเตยเฮือน
เออ
บ่ได้มีหญ้าอีกความงามของมันน่ะเด้
ข่อยอะ